สวัสดีครับ วันนี้ครับเย็นนี้จะมาเสนอเมนู ยำหน่อไม้ ใส่น้ำปู มาดูเลยครับ นี่หนึ่งหน่อไม้นะครับเนี่ย หน่อไม้ เราทำเป็นฝอยฝอยฝอยแล้วครับซอยเสร็จเรียบร้อย สองก็มี พริก เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับนี่เผ็ดมาก หอมขาวหอมแดง กะปิเดี๋ยวเอาไว้ย่างนะครับ ผักเคียงก็มีใบขิง ผักแว่น แล้วก็ใบแมงลักครับ แล้วก็ พวกเป็นโปรตีนกับแก้มก็คือ ปลา เป็นปลาปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนตัวเล็ก ซื้อมายี่สิบบาท มาทอด แล้วของไอ้ตัวเล็กก็ ปีกไก่ทอด เดี๋ยวมาดูเลยครับ อันดับแรกก็เอา พริก หอมกะปิย่างไว้ก่อนเลยครับ ย่างก่อนทำไฟให้มันแรงๆหน่อยก่อน รอสักครู่นะครับ มาต่อไปพริกกระเทียมเราก็เริ่ม สุกได้ที่แล้วครับกะปิที่เราย่างไว้ นี่ นี่ ต่อไปเดี๋ยวเรา ตำกันเลย นะครับเราเริ่มทำกันเลยครับ พริกที่ย่างใส่ลงไป
ใส่เยอะ พอละ แค่นี้
เดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวเราแกะเอา มันไหม้ออกก่อนนะครับ ไปเราตำเลย สักครู่หนึ่งก็แล้วครับเอาสักครู่หนึ่ง ตำพริกให้มันแหลกพอดีนะครับ อ่าต่อไปเราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลย ไปเราก็ตำนะครับตำให้มันเข้ากับ พริกแกงพริกที่เราทำเมื่อกี้ หวานพริกมันขึ้นมาก่อน อ่าต่อไปที่ขาดไม่ได้คือน้ำปูนะครับ อืม ใส่ลงไปเลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะไปเลยนะครับใครชอบที่เยอะ ต่อไปก็ผงนัว ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ครับบางคนไม่กิน น้ำปลานิดหน่อย
ใส่เยอะจัง
มาต่อไปเดี๋ยว ทอดไก่ให้เจ้าตัวน้อย รอไก่สุกสักครู่นะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราใบขิง ตัดใส่ลงไปเลยครับ คนให้เข้ากัน หัวค่ำวันนี้แมงเยอะไปหน่อย ยุงก็เยอะ ต่อไปเดี๋ยวใบแมงลัก ลงไปด้วยกันเลย ใบแมงลัก แล้วก็คนให้เข้ากัน อ่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่จานครับ เดี๋ยวผมขอกลับไก่สักแป๊บนึงนะครับ อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวรอตักใส่เลยครับเดี๋ยวจานมา เดี๋ยวใบแมงลักโรยหน้า หน่อยนึง นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู ไก่เราก็เริ่มจะสุกแล้ว ได้ที่แล้วเราก็จะได้ทอดปลาต่อ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับใกล้จะสุกแล้ว ครับไก่ของเราเริ่มสุกแล้วครับ เสด็จน้ำมันนิดหน่อย ไก่ทอดหนังกรอบ เรียบร้อยไก่ทอดหนังกรอบ มาต่อไปเราจะทอดปลาครับ ปลาตะเพียน รอสักแป๊บครับ นะครับปลาเราเริ่มสุกแล้วสุกแล้ว กรอบได้ที่แล้ว ตักใส่จาน ปลาตัวเล็ก
ป้า ป้ามาเห็นนี่นะ
กินได้ทั้งก้างเลยนะปลาเนี่ย
วาจาพักตัว
อ่าเรียบร้อย อ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะไปทานข้าวกับครอบครัวแล้วครับ โปรดติดตามช่องพี่จ่าตะลอนทัวร์ด้วยครับผมครับ